มาเริ่มบทที่1นะคะต้าเจียขาว สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาทบทวนบทที่1ก่อนนะคะ บทที่1เนี่ยเราได้เรียนไปแล้วในห้องเรียนเนาะ เดี๋ยวเราซื้อทบทวนให้อีกหนึ่งรอบ เป็นประโยคแล้วก็คำศัพท์นะคะ และเดี๋ยวเฉลยแบบฝึกหัดเนาะ มาดูที่คำศัพท์ก่อน คำศัพท์คำที่1ยังจำได้ไหมคะคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้
ปี
ปี ปีแปลว่าอะไรลูก
กว่า
กว่าคำนี้อ่านว่าปี แปลว่ากว่ามาดูคำที่สองคำนี้อ่านว่าอะไร
เก้า
เกา พวกเราเห็นกรอบสีแดงที่เราซื้อวงไว้ไหมเราซื้อ อยากทราบว่ามันขึ้นจอของพวกเราไหมเอ่ย ขึ้นไหมกรอบสีแดงๆที่เราซื้อเน้นไว้ให้
ไม่
ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เห็นครับไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึง แต่ว่าเอกสารมองเห็นเนาะ
ครับ
โอเคถ้างั้นดูต่อเลย เราก็ค่อยๆดูไปตามแล้วกันคนที่มองไม่เห็นถ้ามันเล็กเกินไปเราซูมได้นะลูก คำที่สองต่อเลยนะคะ คำนี้อ่านว่าเกาใช่ไหมเกาแปลว่า สูง คำที่สามอ่านว่าอะไรเอ่ยคำที่สาม
ไก่
ไอถูกต้องไอเสียงสามนะคะไอไอแปลว่าเตี้ยนะคะ
เตี้ย
ดูคำที่ <laughs> สี่ คำที่สี่คือคำว่าอะไรเอ่ยคะ อ่านว่าอะไร
เชอรถไฟ
หัวเชอ หัวเชอก็คือรถไฟเนาะหัวเชอ ทันเนาะทันใช่ไหมคะ คำต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไร
ควาย
ควายถูกต้องควายคือบวกกับสระไวใส่เสียงที่สี่เป็นควาย ควายแปลว่าเร็ว ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไร
มากครับ
ม่านม่านแปลว่า
ช้า
ช้า ม่านแปลว่าช้าต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า รุ่ยเหินหาวถูกต้องรุ่ยแปลว่าเขียว ขอบคุณที่ไม่ลืมนะ โอเค ต่อไปคำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
เทียนหวาน
อ่านว่า
เทียนเทียน
เสียงที่เท่าไหร่ วรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่คะ
เขียนเทียน
เสียงที่สอง
เทียน
เสียงที่สองอ่านว่า
เทียน
เทียน
เธอบวกกับสระ
สระอะไรวะ
ละเอียด
เอียนทอใช่ไหมตัวเธอคือทอใช่ไหมคะบวกกับสระเอียนทอเอียนเทียนใส่เสียงที่สองเป็นอะไรเทียน
เขียน
เถียน很好เถียนนะคะอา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 เทียนเถียน คำนี้อ่านว่าเถียนนะคะ เถียนแปลว่าหวานเนาะ
เทียน หวาน
เถียนแปลว่าหวานต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
อะไรวะ
ซือตัว S คือซือ
ชัวร์ครับ
ซือบวกกับสระ
ครับ
อวน ส่วนถูกต้องส่วนเปรี้ยวโอเค ต่อไปค่ะ
อะไรวะ
คำนี้อ่านว่า
เทียน
เจียน จีบวกกับสระเอียนเป็น เจียนนะคะ
เทียนเทียน
เทียน
จีบวกกับสระเอียนเจียนเจียนเจียน เจียน
เทียน
คำนี้อ่านว่าเจียนเจียนเป็นลักษณะนามนะคะแปลว่าตัวหรือชิ้น โอเคสุดท้ายค่ะ
ยิ้วครับยิ้วเก่าเก่า
คำนี้อ่านว่าจิ๋วจิ๋วแปลว่าเก่า โอเค ถ้างั้นเราไป บทสนทนาเลยเนาะ บทสนทนา
เสียงใครเด้งเลย
หน้าจอของเรามันช้าไหมลูกมันทันเราซื้อไหม
เอออร่อยจัง ครับ
ทันเนาะโอเคมาดูบทสนทนานะคะมาดูอันที่หนึ่งอีเฉวยอีเฉวยนะคะก็คือ มาดูอันที่หนึ่งเนาะ ประโยคตอนนี้เราเห็นหน้า เรียนกับเราซื้อไหมเด็กผู้หญิง สองคนโอเค มาดูประโยคที่หนึ่ง อ่านได้ไหมเอ่ยประโยคที่หนึ่ง คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไร
เทีย เทีย เทียเทีย
เดี๋ยวเราซื้ออ่านให้ฟัง
ไม่เหนื่อยเกา
โอเค很好ประโยคนี้อ่านว่าเจียเจียปีเม่ยเหมยเกานะคะเจียเจียแปลว่าอะไรคะ
เทียเทีย
พี่สาว
พี่สาวปีแปลว่า
วา
กว่าเอาไว้ใช้เปรียบเทียบใช่ไหมคะเจียเจียปี ปีอะไรคะ
เหมยเกา
เม่ยเหมยเม่ยเหมยคือใคร
น้อง
น้องสาวเกาแปลว่า
สาว
เกาแปลว่า
สูง
สูงโอเค เจียเจียปีเม่ยเหมยเกาก็คือพี่สาว สูงกว่าน้องสาว
กว่าน้อง สาว
ทีนี้มาดู ฝั่งขวามือ อันนี้เขาน่าจะสลับกันเนาะ ประโยคนี้อ่านว่ายังไงเอ่ย
เหมย เหมย
ไม่
ปี
เม่ยเหมย
เตียง
ประโยคนี้อ่านว่าเม่ยเหมย ปีเจียเจียอาย
อ่าน
เม่ยเหมยปีเจียเจียอายเม่ยเหมยแปลว่าน้องสาว
น้องสาว
ปีกว่าใช่ไหมคะเจียเจียอายก็คือ น้องสาวเนี่ย อายแปลว่าอะไรลูก อายแปลว่า เตี้ยใช่ไหมคะ
เตี้ย
น้องสาวเตี้ยกว่า พี่สาว โอเค ต่อไป อันนี้ไปแบบช้าๆนะเนี่ย ต่อไป
ไม่ทันครับไม่ทันครับ ผมครับ
ทันไหมคะ
ทันครับ
ทันโอเค
กินข้าว
ใครรับประทานข้าวอยู่ก็รับประทานไปเลย กินไปด้วยเรียนไปด้วยไม่ว่ากัน
กิน
<laughs>
นอนไปด้วย
โอเคมาดูประโยคต่อไปนะคะมาดูที่ภาพก่อน มีรถไฟกับเครื่องบินใช่ไหม ประโยคนี้อ่านว่าอะไรคะ
ไปที่
ไปที่
ไป
ไป
เฟย อะไรนะ
ไปที่หัวเชอควาย
ที่ไป
เฟยจ
ไปีที่
ปี
หัวเชอควายที่หัวเชอควายครับ
ประโยคนี้อ่านว่า เฟยจีปีหัวเชอควายถูกต้อง เฟยจีคือเครื่องอะไร <laughs> เฟยจีคือเครื่องบิน
เรื่องเครื่อง
เฟยจีปีหัวเชอควายก็คือเครื่องบิน ควายแปลว่าเร็วเร็วกว่ารถไฟ
ไป
เร็วกว่ารถไฟนะคะ ต่อไป ขวามือหัวเชอปีเฟยจี
หัวเชอปี
มั่น
เปิด
ตุยบุชิคำนี้ต้องออกเสียงว่าปีเราซื้อออกเสียงผิดนะคะ
หัวเชอปี
หัวเชอ ปีเฟยจีมั่น หัวเชอแปลว่ารถ
ไป
ไฟรถอะไรไฟ รถไฟนะคะ ปีแปลว่า
รถไฟช้ากว่าเครื่อง
รถไฟช้ากว่าเครื่อง
ปีแปลว่า กว่าเฟยจีแปลว่าอะไร
รถไฟมาแต่เครื่องบินแล้ว
อะไรนะ
รถไฟช้ากว่าเครื่องบิน
รถไฟช้ากว่าเครื่องบินถูกต้องเราเห็นตัวจีนชัดไหมคะ
ได้ครับ
โอเคชัดอยู่เนาะ
ได้เดียวได้เดียว
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะไม้บรรทัดกับดินสอใช่ไหมคะรูปภาพ
ต่อไป
ประโยคนี้อ่านว่ายังไงอ่านให้ฟังหน่อยให้ชื่นใจหน่อย <laughs> คำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย
มันครับ
รู้ค่ะไม้บรรทัดค่ะ <laughs> คำแรกอ่านว่าอะไร
อะไรวะ
CH ออกเสียงว่า ชื่อใช่ไหมคะ ใส่เสียงที่สาม
ชื่อ
ใส่เสียงที่สาม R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  ชื่อชื่อ ชื่อ คำนี้อ่านว่าชื่อ ชื่อจื้อนะคะ ชื่อจื้อแปลว่าไม้บรรทัดนะคะชื่อจื้อ
ดินสอละครับ
โอเค ชื่อจื้อไม้บรรทัดนะคะ ต่อไป
ดินสอละครับ
ปีคำนี้อ่านว่าอะไรสะกดซิ
ปี สี่ ปี
ตัว Q คืออะไรลูก T ใช่ไหมคะ T บวกกับสระอะไร I A N สระอะไรคะ
สระอา
สระเอียนถูกต้องนั่นค่ะชอบวกกับเอียนเป็น เชียนใส่เสียงที่หนึ่งเป็น เชียนเหมือนเดิมโอเค เชียนเชียนอะไรคะคำนี้อ่านว่าอะไร
เนียน เนียน
เชียนเชียน
เนียน เนียน
ชีเอียนเชียนใส่เสียงที่หนึ่ง
เตียน
เชียน
ดาบ
เชียนอะไร
ช่างช่าง
นี่เชียนอะไรนี่ตัวนี้คำว่าดินสอเรายังไม่จบเลย
ไปครับ
เฮ้ย
มาในไปเนี่ย
เอาดิ
การโอน เทียนสี่
เชียนปี
ผมรักลุงครับ
เชียนปีแปลว่าดิน ดินอะไรสอ ดินสอนะคะชื่อจื้อปีเชียนปีฉาง คำว่าฉางแปลว่ายาวนะคะฉางชื่อบวกกับสระอังใส่เสียงที่สองช่างฉางฉางแปลว่ายาว ไม้บรรทัดประโยคนี้แปลว่าไม้บรรทัด
ใหญ่ไหมครับ
ยาวกว่า
ดินสอ
ดินสอโอเค ประโยคต่อไปค่ะ
เทียนปี
铅笔
ปี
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 ปีเพราะว่าเสียงสามชนกันเราซื้อเลยออกเสียงว่าปีนะคะ ปีอะไรไม้บรรทัดคืออะไรนะ
ชื่อจืชื่อ
ชื่อ
ชื่อจื
尺子
ชื่อ
铅笔比尺子铅笔比尺子短คำว่าต่วนแปลว่า สั้นนะคะต่วน ต่วนคำนี้แปลว่าสั้นนะคำสุดท้าย铅笔比尺子短ก็คือ ดินสอ สั้นกว่าไม้บรรทัด โอเค ต่อไปค่ะมาดูแอปเปิล
แอปเปิ้ล
ประโยค จำได้ไหมคะคำว่าแอปเปิลอ่านว่าอะไร
หงผิง
红苹果ถูกต้อง红苹果比绿苹果甜
ชื่อยังครับ
หงคือสีอะไรลูกหงคือสี
จะชื่อครับ
หงคือสี
แดง
แดง
ชื่อยังครับ
ยังไม่เช็คค่ะ
คุณเรียนก็ รู้ร้ายเขามาทีหลัง ต่อยไหม
โอเคต่อนะ หงผิงกัว
ยาสีเลย
หงผิงกัวคือแอปเปิลสี
ปิดไมค์หน่อยเฮ้ย
ถ้าเราจะตอบเราก็ค่อยเปิด เนาะ
โอเคครับจัดไปครับ
หรือเราเปิดไว้เลยก็ได้แต่ว่าอย่ามีเสียงรบกวน
ผมได้
ต่อ
เราซื้อครับ มี ชื่อไหมครับ
เช็คค่ะ
รู้ว่าเรียนก่อน
เรียนก่อนเรียนก่อน
ผมจะนอนด้วย
เวลาเรียนไม่ใช่เวลานอน
มาลงมานอนอะไรแล้วลงพูดครับ
โอเคต่อนะคะ
ต่อ ครับ ระวังต่อนะ เอาครับเอาเลยเอาเลยผมพร้อมแล้ว
พร้อมนะ
เอาพร้อมครับ
โอเค ต่อเอาใหม่ หงผิงกัวคำว่าหงคือสีอะไรลูก
สีแดงครับ
สีแดง
สีฟ้า
หงผิงกัวก็คือแอปเปิลแดงนะคะแอปเปิลแดงปีรุ่ยผิงกัวรุ่ยคือสีเขียวนะคะรุ่ยผิงกัวก็คือแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงเนี่ย
เขียว
อะไรกว่าแอปเปิลเขียวเรามาดูคำสุดท้ายเราลืมดูคำสุดท้ายคำนี้อ่านว่าอะไรคะคำสุดท้ายอ่านว่า
เขียว
หลีผิงขวา
คำสุดท้ายอ่านว่าอะไร
เตีย
ผิง
อ่ะหงผิงกัวปีรี่ผิงกัว
苹果甜
เถียนค่ะถูกต้องหงผิงกัวแปลว่าแอปเปิลแดง เถียนแปลว่าอะไรคะ
หวาน
หวานแอปเปิลแดง
หวาน
หวานกว่าแอปเปิล เขียวใช่ไหมคะ
เขียว
ต่อไป
เอาไป
ปี้
ประโยคต่อไปคือ绿苹果比
หง
红苹果
ส่วน
酸ถูกต้อง 酸แปลว่าอะไรคะ
ครับ
เปรี้ยว
อ่ะเปรี้ยว 对的
เปรี้ยว
เปรี้ยว
绿苹果比红苹果酸ก็คือแอปเปิล เขียว เปรี้ยวกว่า
เขียว เปรี้ยว
เปรี้ยวกว่าแอปเปิล แดง โอเคทันนะคะ
ทันค่ะ
ทันค่ะ
ต่อไปเลยนะ
ไม่ต้องหัวเราะ
เป็นคนอารมณ์ขำขัน อ่ะ ต่อนะคะ <laughs> อ่ะ ต่อประโยคนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย มาดูประโยคด้านล่างก่อน ประโยคที่เป็นกรอบสีส้มๆ อ่ะ มาดูประโยคด้านล่างก่อน ประโยคนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
อะไรวะ
เจอ อ่ะ เจออะไร คำนี้
เจอ
อ่านว่าอะไรคำที่สอง
เจอ
ที่เป็นลักษณะนาม
เจอเพื่อน
อ่ะ เจอเจียน เจอเจียน
เจอจี้ ปู
อ่ะ
这
เจอเจียนอีฝู
ปี
衣服
ปี
比那比那
ปี
件衣服
โอเค โอเค อ่ะ เอาใหม่นะ เจอเจียนอีฝูก็คือเจอแปลว่าอะไรนะ เจอ เจอ
แปลว่า
ไม่ครับ
เจอแปลว่านี่
แปลว่าไหน
เจอนี่หน้านั่น
เจอ
เจอ เจอเจียนอีฝูก็คือเสื้อตัวนี้นะคะคำว่าเจียนคือตัวหรือชิ้นใช่ไหมเป็นลักษณะนาม เจอเจียนอีฝูก็คือเสื้อตัวนี้ ปี ปีแปลว่ากว่าเนาะหน้าเจียนอีฝูหน้าแปลว่านั่นหรือนั้นนะคะ คำว่าหน้า
ครับ
หน้าเจียนอีฝูก็คือเสื้อตัวนั้น เสื้อตัวนี้ จุดๆๆกว่าเสื้อตัวนั้นคำสุดท้ายคืออะไร อ่านว่า
สิ้น
ซิน ถูกต้อง คำนี้อ่านว่าซิน เจอเจียนอีฝูปีหน้าเจียนอีฝูซิน เสื้อตัวนี้ใหม่กว่าเสื้อตัวนั้น โอเคนะ
ตัว
ไม่งงนะคะ มาดูประโยคต่อไป
ครับ
ประโยคต่อไป ประโยคนี้อ่านว่าอะไร หน้า
那件
เจียน
เปรี้ยว
衣服
那件衣服
这
这件
这件衣服旧
衣服
โอเค那件衣服比这件衣服旧ก็คือหน้าแปลว่าอะไรนะหน้า
นั่น
นั่นถูกต้องนั่นหรือนั้น那件衣服ก็คือเสื้อตัวนั้น比这件衣服旧旧แปลว่าอะไรคะ
ตัว เก่ากว่า
เก่าค่ะ
旧แปลว่าเก่าโอเคเสื้อตัวนั้นเก่ากว่าเสื้อตัวนี้
เก่า เสื้อตัวนี้
โอเค อันนี้คือการใช้ปีนะคะ โอเคแต่งประโยคสัก2ประโยคดีไหม ให้ลองแต่งประโยคนะคะเราซื้อยกตัวอย่างประโยค พ่อ สูงกว่าแม่ บอกว่าไงคะ
ป้า ป้า
爸
ปี
爸爸
เอา
高
高妈妈
มา
ป้าป่า
爸比高妈妈。
ปี
高
เก่า
สิ่งที่เราต้องการเปรียบเทียบให้เอาไว้หลังสุดถูกไหมคะ
爸爸比妈妈高。
ป้าป่าปีมาหมาเกา ก็คือพ่อ สูงกว่าแม่ ถ้าเราซื้อต้องการ เพิ่มประโยคเข้าไปอีกเป็น จากพ่อเป็นพ่อของฉัน สูงกว่าแม่ของฉันเราบอกว่าไงคะ
我的爸爸
วอเตอร์ป้าป่าหรือวอป้าป่าก็ได้
อะไรนะคะพ่ออะไรกว่านะคะ
เหมือนเดิมแค่เข้าเพิ่มของฉันเข้าไปพ่อของฉันสูงกว่าแม่ของฉัน
我爸爸比我妈妈高。
โอเค
我的爸爸比的妈妈高。
วอป้าป่า วอป้าป่าปี
ไม่
วอป้าป่า ปี มาม่า เกานะคะหรือถ้าจะใส่เตอก็ได้วอเตอป้าป่าปีมาม่าเกานะคะ เอาอีกสักหนึ่งประโยค เอาเป็นเครื่องแต่งกายเอาเป็นรองเท้าแล้วกันรองเท้าคืออะไรนะรองเท้า
เสียจิ
รองเท้าเสียจื่อ
เสียสิ
รองเท้าของฉัน ใหม่กว่ารองเท้าของเขาบอกว่าไงคะ
เสียสิ
鞋子我
รองเท้าของฉัน พ่อของฉันคืออะไรวอป้าป่าใช่ไหมถ้ารองเท้าของฉันจะเป็นอะไรวอ
วอ
我鞋子
วอเสียจื่อ ใหม่กว่ารองเท้าของเขา วอเสียจื่อปี
金เอ้ย 比
เขาคืออะไรลูก
นี
นี่คุณทาถูกต้อง
กลุ่มลับ
ทาอะไรคะ
他แปลว่าเขา
ทา รองเท้าของเขาล่ะจะเป็นอะไรทาอะไร
他们
อาเสือจืด
ทาเสียจื้อ
อาเสีย
他เสีย
แล้วตามด้วยคำที่เราต้องการเปรียบเทียบคือคำว่าใหม่คืออะไรคะ
จิน
ซีนพูดเป็นประโยคซิประโยคนี้
我เสือจิก 我เสียจี
我鞋子比
อย่าปวดสิ
他เสียจืด
他鞋子
ดิน
新很好โอเค แสดงว่าเราก็น่าจะพอได้นะเดี๋ยวจะให้ลองทำแบบหัดนะคะ <coughs> ไม่เข้าใจหรือสงสัยอันไหนถามเลยนะคะ
ได้
ใจทุกตรงค่ะ
เก่งมาก很好เข้าใจทุกตรง โอเคต่อเลยนะคะอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงเพิ่มเติมจากบทสนทนานะคะอันนี้คือการเพิ่มประโยคหรือการขยายคำศัพท์นะคะให้กลายเป็นประโยคเนาะ มาดูคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
เจียเจีย
เจีย
เจีย
เจียเจีย
เจียเจีย เจียเจียคือ
พี่สาว
พี่สาว คำที่สองคืออะไร
เจียเจีย
เจีย
เจียเกา
เตา
เจียเจียเกาก็คือ
พี่สาวสูง
พี่สาวสูงต่อไปค่ะ เจียเจีย
เจียเจีย
เจี
ไม่
ปี
เกา
เม่ยเหมยเก่าอันนี้ก็คือเปรียบเทียบใช่ไหมคะ
妹妹妹妹高， พี่สาวสูงกว่าน้องสาว
โอเค ถูกต้องงั้นค่ะพี่สาวสูงกว่าน้องสาว ทีนี้มาดูต่อนะคะมาดูรูปประโยคเราน่าจะพอเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราซื้อให้แต่งประโยคไป2ประโยคนะคะมาดูเพิ่มอีกนิดนึง ประโยคนี้อ่านว่าอะไรคะ
飞机比火车快。
เวทีดี
飞机比
比火车快。
火车快เราซื้อออกเสียงว่าปีเพราะว่าเสียงสามชนกันนะคะ飞机比火车快ก็คือเครื่องบินเร็วกว่า
เร็วกว่า
รถไฟ ทีนี้ให้เราเอา คำศัพท์ที่อยู่ในกรอบข้างล่างที่เขาให้เรามาแต่งประโยคนะคะ เป็นแถวเดียวกัน เนาะก็คือสามช่องเนี้ยอยู่ในแนวเดียวกันก็คือแถวเดียวกันก็คือมีคำว่า มาดูบรรทัดแรก มีคำว่าเก้อเก๋อแปลว่า
พี่ชาย
พี่ชายตี้ตี่แปลว่า
น้องชาย
น้องชายเกาแปลว่า
สูง
สูงให้แต่งประโยคนี้ค่ะ เราจะแต่งประโยคเราจะเอาสามคำนี้มาแต่งประโยคว่าอย่างไร
哥哥
เก้อเก๋อ
หญิงตี้ตีเกา
哥
ก็เกิด
高
เปลี่ยน
ปี
哥哥比
ไม่
高
เกอเก๋อปีตี้ติเกา ถูกต้องประโยคนี้แปลว่าอะไร
พี่ชาย
พี่ชายสูงกว่าน้องชาย
พี่ชาย
พี่ชายสูงกว่าน้องชาย ทีนี้มาดูแถวที่สอง แถวที่สองเราจะแต่งว่าไงคะ
หัวเชอ
มีคำว่าหัวเชอเฟยจีแล้วก็มั่น
飞
โอจี มั่น
火车
โอเค
比飞机慢。
หัวเชอปี่เฟยจีมั่นแปลว่า
รถไฟช้ากว่าเครื่องบิน
รถไฟไป พอเครื่องบิน
ถูกต้องเห็นหารถไฟช้ากว่าเครื่องบิน
บิน
ต่อไปประโยคสุดท้าย มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยมีคำว่าฉือจื้อก็คือไม้บรรทัด เชียนปี ดินสอแล้วก็ฉางแปลว่ายาวประโยคนี้จะแต่งว่าอย่างไร
ค่ะ
尺子比
ชื่อ เทียน
尺子
เทียนปีเทียนปี
铅笔长。
尺子比铅笔长แปลว่า
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดยาวกว่า
ยาวกว่าดินสอโอเค
ไอ้สอง
มีใครสงสัย ในส่วนนี้ไหมคะสำหรับการประโยค นี้
ไม่มีค่ะ
เข้าใจทุกตรงอีกไหม เข้าใจทุกตรงนะคะ มาดูนิดนึงอันนี้เป็นหมวดตัวอักษรจีนนะคะ เฉวยเพี้ยนผังนะคะหมวดตัวอักษรจีน สัญลักษณ์ตัวนี้ที่มันเป็นส่วนประกอบของตัวจีนที่เราได้เรียนไปนะคะ อ่านว่าลี่เตาผังนะคะตัวนี้เรียกว่าลี่เตาผังเนาะ นี่
กินไหม
คำนี้ก็อ่านว่าเคอนะคะมีส่วนประกอบของตัวนี้
ไปไหนพยาบาลมาบอกหัวหน้า
นะคะ มีคำว่าเต้า
ใจเย็น ใจเย็น
ส่วนประกอบตัวนี้อ่านว่าเต้าที่แปลว่าถึงนะคะเปียหยาแล้วก็กังนะคะ